สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านซดเตี๋ยวเคี้ยวข้าวนะคะ ร้านอยู่ที่พุทธมณฑลสายสี่นะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ พอเข้ามานะคะ ทางร้านเขาก็จะมีเมนูแนะนำนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศจะเป็นที่นั่งแบบห้อยขานะคะ แล้วก็จะมีเป็นโต๊ะนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะนั่งแบบเป็น เอ่อ เป็นเก้าอี้เล็กๆก็จะมีตรงนู้นนะคะ ค่ะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ผ่านมาก็อย่าลืมแวะมานะคะ พุทธมณฑลสายสี่นครปฐมนะคะ บรรยากาศ เย็นร่มรื่นนะคะ อาหารก็ราคาไม่แพงนะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนผ่านมาก็อย่าลืมแวะนะคะ สวัสดีค่ะ